สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่องคิตตี้จัง Channel อีกเช่นเคยเป็นประจำนะคะ กับด้านความเชื่อและสิ่งลี้ลับต่างๆ ทางสายมูเตลูค่ะ คิตตี้จัง Channel ได้หายหน้าหายตาไป 3-4 วันเนื่องจากไม่สบายค่ะ วันนี้อาการก็ดีขึ้นและก็ยังชั่วขึ้นบ้างแล้ว วันนี้คิตตี้จัง Channel จะมาทำคลิปเกี่ยวกับความเชื่ออีกอย่างหนึ่งนะคะ ซึ่งผู้เฒ่าผู้แก่แต่โบราณได้บอกต่อๆกันมานะคะ คลิปนี้ถือเป็นความเชื่อเฉพาะบุคคลค่ะ หลายๆคน คนรุ่นใหม่ คนสมัยใหม่ อาจจะไม่เคยได้ยิน อาจจะไม่เคยรับฟัง และก็อาจจะไม่เคยเห็นนะคะ สิ่งของในพานนี้หลายๆคนอาจจะเห็นเป็นเศษไม้นะคะ แต่สิ่งของในพานนี้พกติดตัวไว้ไปไหนมาไหน หรือแม้กระทั่งไปเกณฑ์ทหาร ขึ้นศาลคดีต่างๆ สามารถช่วยเหลือเราได้ยามคับขันค่ะ สิ่งของในพานนี้เรียกว่าไม้รอดนะคะ ไม้รอดนี้อยู่ตรงส่วนไหนของบ้าน ไม้รอดนี้อยู่ตรงใต้บันไดนะคะ ให้ท่านกลั้นใจใช้มีดถากออกมานะคะ เพียงเสี้ยวเล็กๆก็ได้นะคะ พกติดตัวไปค่ะ แต่ต้องขอบอกนะคะ สำหรับคนที่เชื่อในเรื่องนี้เท่านั้นนะคะ ส่วนใครไม่เชื่อก็ไม่เป็นไร รับฟังไว้ก็ไม่เสียหายค่ะ ส่วนใหญ่ซะเดี๋ยวนี้จะไม่ค่อยมีใครรู้จักและก็ไม่เคยเห็น เพราะทำบ้านปูน ไม่ได้มีบันไดเป็นไม้นะคะ ไม้รอดนี้อยู่ตรงใต้บันไดค่ะ ถ้าเราเดินทางไปไหนมาไหน ไปเกณฑ์ทหาร หรือว่าต้องคดีความที่ต้องไปขึ้นศาล ให้เราพกไม้รอดนี้ติดตัวไปด้วย ก่อนที่จะก้าวขาเข้าไปในศาล ขึ้นรถเดินทางไปเกณฑ์ทหาร ให้ตั้งนะโม3จบแบบนี้นะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังแคล้วคลาด ธัมมังแคล้วคลาด สังฆังแคล้วคลาด ให้เรานำรอดนี้เหน็บหู หรือว่าพกใส่กระเป๋าติดตัวไปนะคะ ความเชื่อเรื่องนี้เกิดขึ้นกับตัวคิดตี้จัง Channel เองนะคะ เนื่องจากลูกสาวมีเรื่อง ถือว่าหนักพอสมควร ที่จะต้องขึ้นศาลว่าความ มีผู้เฒ่าผู้แก่บอกและแนะนำมา คิดตี้จัง Channel ก็ได้ให้ป้าใช้มีดถากไม้รอดนี้ ให้ลูกสาวพกติดตัวไปด้วย จากที่จะได้ว่าความคดีในชั้นศาล อยู่ดีๆ เจ้าของคดีก็บอกว่า ยกฟ้องคดีทั้งหมด เป็นสิ่งที่ปรากฏขึ้นอย่างอัศจรรย์ใจ อย่างไม่น่าเชื่อ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ความเชื่อของแต่ละคน และความศรัทธาของแต่ละคนด้วยนะคะ พกติดตัวไปดีนักแลค่ะ ลองดูนะคะ เดินทางไปไหนมาไหน เราก็สามารถพกติดตัวไปได้นะคะ ใช้ในยามคับขันค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ของคิดตี้จัง Channel ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ เพื่อบอกต่อเป็นธรรมทาน และเป็นประโยชน์ต่อไปให้เพื่อนๆ ได้รับฟังรับชมด้วยนะคะ และก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ ต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้ช่องคิดตี้จัง Channel ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ